เขาบอกว่าได้นะเป็นคือ
เอาตี บอกว่าได้ผลเป็นเก้าถือไม่อยู่
เห็นใกล้บ้านบ่ ยังเหรอครับ เห็นใกล้บ้าน
ไม่ใช่บ้านไหนเนาะเนาะ
จากโล
10 กว่าโล
เอา
เอาพอดีค่ะ 10 โลหนึ่งไปนอนบ้านเตะ
เจดำ
นอนกาฟิลไปนอนบ้าน
ยิ้มแบบเต็มแก้มเต็มใจ อันนี้คือความสุขของเพิ่น ความสุขของคนเฮานี่บ่คือกัน เห็นเพิ่นเป็นจังซี่เพิ่นอาจสิมีความสุขกว่าเฮาก็ได้ อันนี้บอกบ่ถูก เพราะว่าความสุขของแต่ละคนมันอยู่กับความพอใจ
ครบแก๊งเลย
คือมื้อนี้พี่น้องมี
ครบแก๊งดาวน้อยเลย
พอใจ แล้วก็อยากมาม่วน อยากมาให้กำลังใจกับลูกหลานหมอลำใจเกินร้อยเต็มวงเต็มรูปแบบ
น้อง
ในรูปแบบลำเรื่องตะกอนน้องขอนแก่น ซึ่งเป็นหมอลำของจังหวัดมหาสารคามครับ จาก 111 บ้านโนนสะแบง ตำบลขามเรียง อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม ถือเอาทำนองขอนแก่น เพราะว่า
ตายแล้วไม่ได้
ไปเรียนลำอยู่จังหวัดขอนแก่นเป็นลูกศิษย์พ่อระเบียบวาทะศิลป์ครับ
ไม่ได้ไปกรุงเทพฯ นะหมู่
สืบฮอยตาว่าฮอยปู่นำฮอยครูระเบียบวาทะศิลป์ ปีนี้ปีที่ 8 ปลายสายแล้วพี่น้อง เดี๋ยวอีกบ่กี่งานก็ต้องหยุดพักเพื่อซ้อมฟอร์ม
ไปกินฮอดแท้ๆ เลย
ครับ เข้าสู่ปีที่ 9 อันสมัยก่อนแต่พ่อแต่แม่เฮานี่สงกรานต์แล้วนี่ปิดวงแล้ว เตรียมเฮ็ดไร่เฮ็ดนานะครับ แต่ว่าสมัยนี้งานมียาวต่อเนื่อง ปิดฤดูกาลก็คือวันที่ 26 มิถุนายนนะครับ อยู่บ้านพักหมอลำใจเกินร้อย อยู่ มมส. ใหม่ พี่น้องเป็นกำลังใจ ผลงานการแสดงที่พี่น้องได้เห็นหน้าเวทีมื้อนี้จะเป็นตำนานไปในวันที่ 26 มิถุนายน เพื่อซ้อม
กะสิอยู่ฮอดนำปิดวงแน่นอน
ปีหน้างานจองไว้ล่วงหน้าแล้ว 200 กว่า
ก็จะอยู่กับเราจนถึงปิดวงนะครับ น้องอะไร
อัดงานมา 8 ปี
น้องแมงโก้
นะฮะ หมอลำใจเกินร้อย
เพราะว่าน้อง
บ่แม่นหมอลำดังหรือบ่แม่นหมอลำที่เป็นซุปเปอร์สตาร์
ปิดเทอมแล้ว
แต่เป็นหมอลำที่มีพี่มีน้องครับ พี่น้องให้ความเมตตาให้โอกาสได้ไปแสดงทั่วประเทศ ทั้งภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคใต้ ไปหม่องใดจะต้องบอกว่าเป็นหมอลำของจังหวัดมหาสารคาม ซึ่งมหาสารคามของเรานี่เป็นเมืองหมอลำของแท้นะครับ เป็นศูนย์กลางของหมอลำแต่ก่อน
ซอยกันเร็วๆ ซอยกัน
สำนักงานหมอลำที่ใหญ่ที่สุดนี่คืออยู่มหาสารคาม แล้วก็มี
ผมติดคนตายจังได๋วันนี้
วงหมอลำบ่ต่ำกว่า 100 คณะ เดี๋ยวนี้เหลือเพียงห้าคณะเท่านั้น
แก้ปัญหาเร็วๆ เบิร์ด
นะครับ อยากให้พี่น้องซอยกันหวงแหน แล้วก็อนุรักษ์ให้โอกาสมีการมีงานคือจั่งท่านนายกนะครับ แจดำมื้อนี้ได้เมตตาให้ลูกหลานได้มาแสดง จริง ๆ แล้วงานเฮานี่คือเป็นงานที่จะมาแสดงปีที่แล้ว ตรงกันกับมื้อเลือกตั้งหรือเป็นหยังก่อนแม่จ๋า เป็นตรงกันกับมื้อเลือกตั้งเนาะ จัดงานบ่ได้ก็เลยเลื่อนมาปีนี้ ถือสัญญาไว้เอาราคาเก่านะครับ มาให้พี่ให้น้อง ขอแต่มีโอกาสได้มา ว่าแต่พี่น้อง
ไปเรื่อยๆ ซอยหน่อย เต็มที่เบิร์ด
เป็นหมอลำเมืองมหา
พี่น้องจังหวัดสารคามของเราต้องให้การสนับสนุนนะครับ ซอยประชาสัมพันธ์หรือติดตามความเคลื่อนไหวทางเพจคณะหมอลำใจเกินร้อย ศิลปินเก่าเฮายังอยู่ครบทีม ศิลปินใหม่ปีนี้ก็มีหลาย พี่น้อง บ่ได้เห็นแต่บอยศิริชัยเด้อพี่น้องนะครับ ผมสิอยู่นำพี่นำน้องฮอดสอด
แจ้ง ใส่ผู้ใดสิอยู่ฮอดตี 5 ยกมือสูงๆ
กรรไกร
แม่ จ้า
คอนเทนต์อีกแล้ว
มีคนสิอยู่ฮอด 7 โมงเช้าบ่ คันพี่น้องอยู่ฮอด 7 โมงเช้า ผมสิเลิก 7 โมงเช้าครับผม
โอเค สวยแล้ว
เลิกรถเจ้าผู้เดียว เขาจะเลิก
กรรไกรน่ากลัวให้
เอาลงเรือลำเดียวกัน เลี้ยวเว้าพวกเดียวกันนั่นแหละเนาะ
พี่เสียงขนตามันสิหลุดเลย
บ่เป็นหยัง มื้อนี้เลิก 7 โมงเช้า
พี่เสียงขนตามันสิหลุดแล้ว
ตัวเองมื้ออื่นไปต่ออำเภอพังโคนครับ ช่วงนี้เข้าหน้าฝนแล้วก็ปีนี้แล้งแล้งแล้งเนาะนะครับ ได้ยินว่าทางวาปีปทุมฝนตก แต่ปู่หลักบ้านของเฮานะครับ เพิ่นเมตตาสูง บ่ให้ฝนตก บ่ให้มีอุปสรรค มื้อนี้สอดแจ้ง แล้วก็มีความสุขหลายๆ กับการแสดงของหมอลำใจเกินร้อย พี่น้องปรบมือให้กับคณะกรรมการผู้จัดงานแน่
โอ้ย ไกลฉลาด โอ้โห ฉันยังชัดอยู่